ยายเลื่อนว่าหยังเกาะ
เอิ้นแม่เป้าจ้ะ
แม่
เอิ้นแม่เป้า
เอาบัดถ้าเอิ้นกูคือเอิ้นยาสัน
เอิ้นเย่ก็ได้ เอิ้นแม่เป้าเนาะลูกหลานเนาะ
จ้า
ย่าก็ได้ย่าเป้าก็ได้เนาะแม่เป้าก็เป็นพ่อนก
จ้า
เป็นพ่อของน้องนก หรือว่าคุณพ่อนกใช่ไหมคะใช่
ครับเอาเป็นว่าสิให้ อันย่าเป้า
ไม่หยังก็เป็นไปว่ายากๆแต่สู เอาอีนี่ไปแต่ประเดี๋ยวบ่ได้มาตัวได้สูข้อสวงอีหยังคือปู่ยากๆจังสี่ดอก
เอาแต่ย่าเป้ากับหลานอายร้องเพลงคู่กัน
ก็จะให้ร้องคู่กันเนี่ยจักหน่อย
เอาพี่น้องขึ้นเลยบัดนี้เอา
เอาคืนลูกละลูกพอกระทาโดนแล้วเดี๋ยวยืนอยู่ทาอยู่หัน
คืนนี้จบลง ก็คงกลับไปใส่ชุดชาวนา สมกับฉายา ที่คนเรียกว่า ดาราคืนเดียว
นี่ดาราคืนเดียว
รับบทนางฟ้าทั้งที่มาจากสาวชาวดินเป็นศิลปินทำมาหากินในยามราตรีสลับผ้าถุงมานุ่งผ้าใบใกล้ไฟแสงสีอยู่บนเวทีกับ อันเราใจ
ผิวอาจดูสวยยามแสงไปช่วยส่งเสริมราศีถ้าเต้นคืนนี้ทำตามหน้าที่ให้ดูสดใส ตั้งใจร่ายรำให้คนติดตามมองแล้วสุขใจเติมความยากไรเติมสุขสู่ใจของไทยบ้านเอาเติมความยากไรเติมสุขสู่ใจของไทยบ้านเอา
แท้จริงคือสาวตัวดำจำแจวปลาร้าไต่คันแทนามาขึ้นเวทีสวมบทเป็นดาวลงจากเวทีคืนนี้ก็คืนภาพเก่าเป็นสาวบ้านเฮาติดดินทินของนา
รับบทดาราได้สมสภาราคาแพงแน่แค่การแสดงไปชั่วราตรีแค่นี้แหละนา คืนนี้จบลงก็คงกลับไปใส่ชุดเช้านะสมกับฉายาแต่คนเรียกว่าดาราคืนเดียวสมกับฉายาแต่คนเรียกว่า นางฟ้า คืนเดี
แท้จริงคือสาวตัวดำจ้ำแจ่วปลาร้าไต่คันแท้ แท้จริงคือสาวตัวดำจ้ำแจ่วปลาร้าไต่คันแทนามาขึ้นเวทีสวมบทเป็นดาว ลงจากเวทีพรุ่งนี้ก็คืนภาพเก่า เป็นสาวบ้านเฮาติดดินทินท้องนา
รับบทดาราได้สวมเสื้อผ้าราคาแพงแพง แค่การแสดงเป็นชั่วราตรีแค่นี้แหละนา คืนนี้จบลงก็คงกลับไปใส่ชุดดาวนะสมกับฉายาที่คนเรียกว่าดาราคืนเดียว
เรียกว่าดาราคืนเดียว สมกับฉายาที่คนเรียกว่า
สมกับฉายาที่คนเรียกว่า
นางฟ้าคืนเดียว
สาวเนาะ
เอาบนตอน